เศษวันนี้พิเศษเสียงดังๆให้กับน้องนกด้วย วันนี้น้องนกจะร้องเพลงแฟนเก่าให้พวกเราได้ฟังกันนะฮะ พร้อมไหมฮะ พร้อมไหม
มาเอาปีกผีเสียลงเนี่ยของตาเพื่อน ขอบคุณมากนะครับ แมริต้า ยู เอส เอ เอส พี ดี บอสหนู บอสหนูนะครับ ครับคุณศรีสุขขอบคุณมากนะครับ ขอเสียงคนที่ลืมแฟนเก่ายังไม่ได้นะฮะ
ฝากวางแผนหน่อยปวดแขน
จะเธอกี่ครั้ง ฉันก็ยังต้องทน ทำเหมือนไม่มีอะไร ทั้งที่ฉันยังอยากขอร้องให้เธอเปลี่ยนไป มันเหมือนวันที่เราเคยรักกัน
ฝากวางแขนหน่อยนะพี่ปวด <laughs> ปวดแขน
มองหน้าเธอวันนี้ เธอจะมีความสุข ไหมเหมือนตอนเรากับฉัน ตอนที่เป็นคนใหม่ คงเป็นผู้ชายในฝัน เมื่อหมดความสัมพันธ์ฉันคงต้องทำใจ ใครเคยมีแฟนเก่าช่วยร้องเพลงด้วยกันได้ เธอใจ ผูกพันฉันเป็นได้เพียงเท่านั้น ไม่ได้ บังคับคงต้องยอม รับ มันเป็น ไป ไม่ได้ Are you ready? อยากบอกว่าอยาก ทุกทุกครั้งที่เจอ ฉันก็อยากเข้าใจ แต่มันก็เท่านั้นฉันรู้ว่าสายไป เพราะว่าถึงยังไง เธอก็คงเลือกเขา ฉันคงเป็น
เสียงดังให้กับน้องนกหน่อยเด้อ เธอ ฉันเป็นได้เพียงเท่านั้น ไม่มีความหมายคงต้องยอมรับ เธอมาไป ไม่ได้ I love you อยากบอกว่ายังรักยังคิดถึงเธอ ทุกทุกครั้งที่เจอฉันก็อยากให้เข้า แต่มันก็ทำ ฉันรู้ว่าสายไป เพราะว่าถึงยังไง เธอก็คงเลือกเขา ฉันคงเป็นได้แค่ คนเรา ที่ต้องเจียมตัว One more time, one more time. อยากบอกว่ายังรักยังคิดถึงเธอ ทุกทุกครั้งที่เจอ ฉันก็อยากให้เข้าใจ แต่มันก็เท่านั้นฉันรู้ว่าสายไป เพราะว่าถึงยังไง เธอก็คงเลือกเขา ฉันคงเป็นได้แค่ แฟนเรา ที่ต้องเจียมตัว ฉันมัน เป็นได้แค่ แฟนเก่า ที่ต้องเทียมทวน แฟนเก่า ที่ยังรัก คนบ้านคอยคำอุดรธานี มีความสุขมากๆนะ
นกอยากถามวงลาบานูนได้ไหมครับ ว่า ถ้านกจะพาพี่กลับมาบ้านคอยใหญ่อีกสักครั้งในปีต่อไปพี่จะทำได้
ได้เลยครับได้เลยครับ ถ้าทุกคนให้มาผมก็ยินดีมานะฮะ
พี่จุ๋ม ได้ไหมครับ
ผม น้องนกที่เกิดอยู่ที่นราธิวาส บ้านที่อยู่ที่นราธิวาส เวลาจะมาอุดรเนี่ยจากนราธิวาสต้องนั่งเครื่องบินมาลงที่ดอนเมืองก่อน หลังจากนั้นก็ต้องนั่งเครื่องดอนเมืองมาที่อุดรแล้วก็นั่งรถเรือมาเกือบชั่วโมงกว่าเพื่อมาเจอพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ตรงนี้ทุกคนนะฮะ ไว้มีโอกาสไปเที่ยวบ้านพี่บ้างนราธิวาสนะฮะสุไหงโกลก
ไปครับพี่จุ๋ม ผมจะไป วงเราไม่ต้องไปผมไปคนเดียวก็ได้ พี่ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณวงลาบานูน ผม ทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับหลายพันคนอยากได้ยินว่า วงลาบานูนนักร้องที่ร้องชื่อลาบานูนหรือเปล่าหรือชื่ออะไร พี่บอกหน่อยครับว่าพี่ชื่ออะไร
อ่ะเดี๋ยวแนะนำแนะนำนิดหนึ่งมือเบสชื่อ น้องอนันต์ลาบานูนครับ มือกลองชื่อน้องสุเมลาบานูนครับ ส่วนผมชื่อน้องมาริโอนะฮะ น้องเมชีครับน้องเมชีน้องเมชีครับน้องเมชี
ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่เมย์นะครับผม พี่เมย์ครับ ตื่มเวลาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ผมจะลงไปเต้นหน้าห้านกับน้องๆเพื่อนเพื่อนผม
ได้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 
พี่ครับ กว่าจะจ้างได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ นัดกันกับเพื่อนๆผมเคยสัญญากับเขาว่า
อันนี้เพื่อนอยู่นี่ใช่ไหมโอ้น่ารักมากครับ
ผม ผมเคยสัญญา
นี่เขาบอกว่างั้นให้พี่นกร้องน้องนกร้องเพลงเชือกวิเศษสักเพลงหนึ่งฮะ ไหนๆขึ้นมาแล้วอย่าเพิ่งลงไปเต้นร้องเพลงสักเพลงหนึ่ง